ครับจากที่เราได้ยินข่าวกันมานะครับเป็นประจำเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุหรี่กับปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งล่าสุดนะครับนายแพทย์จอร์จฟอนเดล่านะครับผู้แทนขององค์การอนามัยโลกประจำประเทศไทยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าองค์การอนามัยโลกได้ประกาศประเด็นการรณรงค์ในเรื่องของวันงดสูบบุหรี่โลกวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้แนวคิดว่ายาสูบภัยคุกคามต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะปกป้องสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่มาจากยาสูบนั่นเองด้วยการสร้างความตระหนักให้กับประชาชนถึงผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นจากวงจรการปลูกการผลิตการจัดจำหน่ายยาสูบไปจนถึงของเสียและขยะที่เกิดจากการสูบบุหรี่นั่นเองและถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่จะทำให้รณรงค์ให้คนเลิกสูบบุหรี่อีกต่างหากด้วย การปลูกการผลิตและการใช้ยาสูบนั้นก่อมลพิษต่างๆอาทินะครับแหล่งน้ำในดินชายหาดและถนนหนทางซึ่งเกิดจากการปนเปื้อนของสารพิษจากขยะก้นบุหรี่นั่นเองรวมไปถึงไมโครพลาสติกจากขยะชิ้นส่วนของบุหรี่ไฟฟ้านอกจากนั้นนะครับก็ยังมีต้นไม้จำนวนมากที่จะต้องถูกตัดเพื่อแผ้วถางพื้นที่สำหรับการทำไร่ยาสูบนั่นเองนอกจากนี้นะครับชาวไร่ยาสูบเองก็ได้รับนิโคตินจากการสัมผัสใบยาในปริมาณสูงเทียบเท่ากับการรับจากบุหรี่ ห้าสิบ มวนต่อวันเลยทีเดียวและมีการประมาณการว่าในแต่ละปีนะครับมีขยะก้นบุหรี่นะครับมากถึง สี่จุดห้า ล้านล้านชิ้นที่ถูกทิ้งลงสู่สิ่งแวดล้อมของโลกของเรานั่นเอง กระบวนการผลิตบุหรี่หนึ่งมวนเนี่ยจะต้องใช้น้ำถึง สามจุดเจ็ด ลิตรและใช้ต้นไม้หนึ่งต้นถึงจะผลิตบุหรี่ได้ สามร้อย มวนนะครับหากนักสูบหนึ่งคนเลิกสูบบุหรี่ได้จะช่วยประหยัดน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสี่ ลิตรต่อวันเลยทีเดียวซึ่งตัวของนายแพทย์จอร์จยังกล่าวอีกว่าบุหรี่นั้นฆ่าชีวิตประชาชนทั่วโลกเนี่ยสูงถึงกว่า แปด ล้านคนต่อปีเลยทีเดียวเยอะมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพและยังทำลายสิ่งแวดล้อมตั้งแต่กระบวนการปลูกการผลิตการจัดจำหน่ายการบริโภคและไปถึงขยะหลังจากการบริโภคอีกต่างหากด้วยนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากอุตสาหกรรมยาสูบและจากการสูบบุหรี่นะครับแล้วก็ถือว่ามีมูลค่ามหาศาลและจะมีการแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆก่อให้เกิดความเสียหายต่อโลกและทรัพยากรของโลกนะครับและรวมไปถึงระบบนิเวศที่เปราะบางอีกต่างหากด้วยและแน่นอนพูดมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยถึงเวลาแล้วหรือยังนะครับที่เราควรจะเลิกสูบบุหรี่เพื่อรักษาทั้งสุขภาพของคนและสุขภาพของโลกเราครับ